สวัสดีครับ สวัสดีอาโนอาเมะแซนไซพบกับผมชัยมงคลคนเดิม วันนี้ฝนตกหนักจริงๆ หนักที่สุดในรอบของปีนี้ ก็ชุ่มฉ่ำกันทั่วหน้า ก็สมใจแล้ว หนักจริงๆ ชุ่มฉ่ำกัน เย็นสบายเลยบรรยากาศ เดี๋ยวตอนนี้เราพามาดูบรรยากาศหลังฝนตก
Bơi pong ta
นี่ออกไปนาเพื่อไปดูวัวควายก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงเนาะวันนี้ก็เอาบรรยากาศหลังฝนตกมาฝากทุกคน
Ơi, น้องกวางเดือลิแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันว่าบรรยากาศเป็นยังไง ก็มีน้ำกันทั่วถึง
บรรยากาศหลังฝนตก
มีน้ำขัง ก็ถือว่าตกแรง ทั่ว ชาวไร่ชาวนาก็จะได้ลงมือไถแล้วก็หว่าน ข้าวผู้ที่ไถไว้ก่อนแล้วเนาะ ส่วนผู้ที่ยังไม่ไถก็น่าจะได้เริ่มต้นในการไถเพื่อที่จะทำนา
Ada macam ni.
บรรยากาศดีมากหลังฝนตก มีน้ำขังในท้องทุ่ง ของนาบ้านเรา
Gì em hả?
เอาบรรยากาศหลังฝนตกมาฝากทุกคน จากที่แห้งแล้งมา 7 เดือน
Akan rip makan ala yang.
ตั้งแต่เกี่ยวข้าวเสร็จ ฝนไม่เคยตก
Nó bị cái yang nữa.
ก็รินๆนิดหน่อยแต่ว่าครั้งนี้ถือว่าตกแรงที่สุด ก็ตกได้ดี มีลมมาแต่ช่วงแรก ก็หลังจากนั้นก็ตกมีแบบมีมารยาท แต่ฟ้าร้องนี่
Ừ.
ร้องมากกว่านี้ ปีนี้ถนนเส้นนี้เราได้หินคลุกก็ไม่เละแล้วถนนไปนา ท้องทุ่ง ของที่บ้าน ก็จะประมาณนี้ มีน้ำขังในไร่นา ชุ่มฉ่ำ เป็นความสดชื่นเป็นการดีใจที่ฝนตกมาเป็นความหวังอย่างน้อยๆแต่หญ้าคงเกิดไม่ทันหรอกคงจะไถหว่านดำก่อน แต่ก็ยังดีที่ฝนตกมา เมียข้างเนาะนั่นเนี่ย มีน้ำขัง ตลอดเส้นทาง แสดงว่าตกแรง พอๆกัน
ติดทางปลอกได้ออกโก้บ่
เดี๋ยวมาดูวัวควายเราอยู่ครบไหม หนึ่งตัววัวควาย ควายอยู่ควายหนึ่งสองสี่ควายครบ เพราะช่วงที่ฝนตกเนี่ยผมอยู่ที่บ้านแล้วก็มีลมแรงแล้วก็มีฟ้าร้องด้วยก็เลยไม่ออกมา ตอนนี้วัวก็น่าจะครบอยู่ น้ำ บริเวณทุ่งนาของผมนี่รู้สึกว่าจะเยอะพอสมควร แสดงว่าฝั่งนี้นะตกแรง น้ำขังเยอะ น้ำสวนนี้ก็น่าจะไหลมาจากสวนข้างบนที่ผมปลูกหญ้าไว้ด้วยเนี่ย ตรงที่ผมบริเวณปลูกหญ้าเนี่ย น้ำยังขังเยอะอยู่ บรรยากาศช่วงหลังฝนตกอยู่ที่นา ครับผมก็จะประมาณนี้กับบรรยากาศหลังฝนตกขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามและรับชมผมชัยมงคลพบกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ